นับ3นับ2นับ1จากนั้นกางสยายฝ่ามือออกด้านข้างคว่ำฝ่ามือแล้วลดฝ่ามือลงเป็นเหมือนนุ่นเลยจากนั้นนะคะเอามือทั้งสองข้างอยู่ที่ใต้หัวเข่าขวาแล้วก็อึ๊บตั้งเข่าขวาขึ้นมานะคะเท้าซ้ายเฉียงไว้เหมือนเดิมนะคะอยากจะเปิดเท้าซ้ายเพิ่มอีกก็ได้นะประสานมือเดินส้นเท้าขวาเข้ามาใกล้สะโพกใกล้กระดูกรองนั่งเพิ่มได้ไหมหายใจเข้าประสานมือที่หน้าแข้งยืดตัวขึ้นนะคะหายใจออกนะเราจะบิดตัวไปทางขวากันบิดจากเอวบิดจากหน้าอกบิดตัวจากหัวไหล่ศีรษะหันไปเข่าขวาไม่เปิดออกนะคะ เข่าขวาต้อง กลับเข้ามาหาหน้าอกซ้ายนะ ทีนี้ส่งแขนซ้ายไปด้านหน้างอข้อศอกเอาข้อพับแขนซ้ายล็อกหัวเข่าขวาไว้จากนั้นวาดมือขวาเป็นวงกลมผ่านใบหน้าแล้วโยงมือเป็นรูปถ้วยอยู่ด้านหลังแต่ขอให้เป็นแนวสะโพกขวาก่อนนะคะไม่ไปแนวสะโพกซ้ายนะขาซ้ายไม่เปิดออกตั้งส้นเท้าขึ้นมานะคะ หายใจเข้าส้นเท้าขวาแน่นหนักนิ้วเท้าขวากริบลงหาเสื่อแล้วยืดตัวขึ้นบิดอีก4 step อีก1รอบบิดจากเอวบิดจากหน้าอกบิดตัวจากหัวไหล่ อยู่ตรงนี้นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1ยังไม่ไปไหนนะคะเลื่อนข้อมือซ้ายมาจับที่หัวเข่าขวา แล้วค่อยๆพับ หัวเข่าขวาไปทางซ้ายเดินมือซ้ายมาจับที่ข้อเท้าขวาไว้เพื่อช่วยล็อกให้หัวเข่าขวาไปหาหัวเข่าซ้ายบิดอีกหนึ่งรอบจังหวะนี้มีใครโก่งหลังหรือเปล่ายืดตัวขึ้นแขม่วท้องหายใจออกบิดจากเอวบิดจากหน้าอกบิดตัวจากหัวไหล่ข้อศอกซ้าย ส่งลงหาหัวเข่าขวาเพื่อให้เข่าขวาไปทางซ้ายแล้วช่วยให้เราบิดตัวลองสำรวจดูสิคะหัวไหล่สองข้างเราใกล้ๆเท่ากันหรือเปล่าลองไต่มือขวาไปทางซ้ายเพิ่ม อึ๊บเห็นไหมคะอึ๊บ อึ๊บเราจะได้องศาในการบิดที่เพิ่มมากขึ้นสะโพกขวาลอยไหมถ้าสะโพกขวาลอยถ่ายน้ำหนักกลับไปหาสะโพกขวาด้วยนะ แล้วบิดตัวไป อยู่ตรงนี้นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1ยังไม่ไปไหนนะ ข้อมือซ้ายอยู่ที่เดิมแต่ทีนี้เราเดินมือขวากลับมา เดินมือขวากลับมาเดินมือขวากลับมามือขวา เกี่ยวกับนิ้วโป้งเท้าซ้ายได้ไหมกระดกเท้าซ้ายเข้ามาเยอะๆเกี่ยวได้ไหม ถ้าเกี่ยวได้จังหวะนี้นะถ้ากระดกข้อเท้าขวาแล้วรู้สึกบิดตัวลำบากควรเพื่อฝึกถ่ายน้ำหนักแล้ววางหลังเท้าขวาลงหาเสื่อแต่ข้อมือซ้ายยังจับที่ข้อเท้าขวาอยู่นะคะ ส่งแขนขวาไป มือขวาแตะนิ้วโป้งเท้าซ้ายได้ไหม ถ้าแตะได้ลองไต่ไปหากลางฝ่าเท้าได้ไหมถ้าได้ลองมาที่ขอบนิ้วก้อยเท้าได้ไหมขอบเท้าด้านนอกได้ไหม ดู option นะคะแตะนิ้วโป้งอยู่แค่นี้ได้ถ้าแตะได้ก็แตะแตะไม่ได้เอาแค่ตรงหน้าแข้งซ้ายก็ได้นะคะลองดูลองหาระยะองศาที่เรารู้สึกว่าเราจะบิดตัวข้อมือซ้ายจับที่ข้อเท้าขวาไว้จากนั้นเราจะบิดตัวจากเอวบิดตัวจากหน้าอกบิดตัวจากหัวไหล่บิดไปทางซ้าย คางเราจะต่อจากที่หัวไหล่ซ้ายใช่ไหมจากนั้นให้เชยคางขึ้นฝ่าเท้าซ้าย เหมือนดันมือขวาไว้มือขวาก็จับที่ขอบเท้าซ้ายแล้วบิดโอ้ย น้ำหนักสะโพกขวาลอยไหมถ้าลอยถ่ายน้ำหนักกลับไปหาสะโพกขวาแล้วถอยกลับไปด้านหลังเราจะบิดได้มากขึ้นเห็นไหม โอ้ยไหนบอกบิดสบายสบายไงจ้ะนับ5นับ4นับ3นับ2นับ1จากนั้นนะคะค่อยๆบิดลำตัวคืนลำตัวกลับมาตั้งตรงก่อนมือซ้ายปล่อยจากเท้าข้อเท้าซ้ายเอามือซ้ายมาจับเท้าซ้ายเหมือนกันแต่เป็นฝั่งนิ้วโป้งหายใจเข้ายืดตัวขึ้นจัดให้หน้าอกตรงกับหาหน้าขาซ้ายหายใจออกค่อยๆพับตัวลงช้าๆได้แค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะทีนี้ฝ่าเท้าก็พยายามจะยืดเหมือนเป็นพอยเท้าไปมือทั้งสองข้างก็จับฝ่าเท้าไว้นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1หายใจเข้าค่อยๆโค้งหลังลูดผ่านหน้าขากลับมา หายใจออกผ่อนคลาย ทีนี้เปิดเข่าขวาเหมือนเดิมนะคะกางเข่าขวาออกลองมาดูซ้ายขวาเราจะเท่ากันไหมความตึง